ลองเข้าเว็บไซต์ Open House แบบออนไลน์ของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มาหน้าแรก ก็จะให้ลงทะเบียนนะครับ เมื่อเราลงทะเบียนแล้วนะฮะ ก็จะสามารถเข้ามาสู่หน้า Virtual Exhibition ปี 2021 ของ วิศวกรรมสถานนะครับ แห่งประเทศไทยหรือเราเรียกย่อๆว่า วสท.นะฮะ ก็จะมีเข้าชมงานกับ Information นะครับ ผมลองคลิกเข้าไป Information ก็จะลิงก์ไปยังภาพ JPEG หรือ PDF นะครับ ก็ให้ Information แก่ลูกค้าได้ค่อนข้างดี นะครับ แต่ละอันก็จะโชว์เหมือนกับเป็นบอร์ดนิทรรศการก่อนที่เราจะเข้าไปชมงานนะครับ ค่อนข้างเด่นทีเดียวนี่เป็นผู้บริหารนะครับ อันนี้ก็คณะอำนวยการนะครับ ก็เป็นการนำเสนอนะครับ แล้วก็อดีตรายนาม เราก็จะเห็นภาพรวมนะ ค่อนข้างสวยงาม จากนั้น จุดอื่นคลิกไม่ได้แล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไป ตอนนี้ก็ report ว่าผู้เข้าชมนิทรรศการเราจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราก็เข้าไปชมเลยครับ นะฮะ คลิกเข้าชมงาน อันดับแรกเราต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ เราก็ช่วยกันลงทะเบียน ผมขอยืมใช้ชื่อคนอื่นครับ แล้วเราบอกว่าเราไม่ใช่ robot นะครับ โอเค เมื่อเราเข้าไปแล้ว นะครับ ก็จะ เช็คเข้าได้หลายช่องทางนะครับ ก่อนอื่นผมเข้ามาที่กำหนดการดูก่อนก็จะบอกว่ามีกี่วันนะฮะ แต่ละวันมีไฮไลท์อะไร เข้าไปดูข้อมูลนิทรรศการนะครับ ก็จะเป็นโปสเตอร์นะฮะ ช่วยอธิบายว่างานนี้มีไฮไลท์อะไร แจ๋วเลยนะครับ จากช่วง 16 ถึง 18 นะครับ วันที่ผมกำลังเข้าคือ 17 พอดีนะครับ มีรูปแบบงานอะไรยังไง นะฮะ มี QR code พร้อมเลยนะครับ คราวนี้เรา เข้ามาที่เทิดพระเกียรติสักนิดหนึ่งนะฮะ ดูนะ โอ้ หมุนได้รอบด้านนะครับ walk in ได้ โอเค แจ๋วมากนะฮะ walk ไปทางด้านนี้นะฮะ ได้นะครับ ก็อันนี้คือเข้าไปข้างในแล้วนะครับ สวยงามเหมือนเราเดินอยู่ในงานนะฮะเราเดินไปด้านนี้ นะครับ สวยงามมาก นะครับ ลองอ้อมไปด้านหลังครับ ลองเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะมีบูธบริษัทต่างๆนะครับ สวยงามเลยนะครับ ยังกับเข้าไปในงานจริงๆนะฮะ นี่เขาเรียก virtual exhibition นะครับ เห็นไหม โอเค นะครับเดี๋ยวผมก็ลองเข้าไปที่ สักหนึ่งบูธนะฮะ ก็จะมีที่เป็น document เอกสารให้ ลูกค้าสามารถ ดาวน์โหลด หรือเซฟนะเซฟได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นเอกสารที่เราต้องการโฆษณาประชาสัมพันธ์ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ไฟล์ นะเป็นวิดีโอก็มีนะครับแจ๋วมากเลย ทุกบอร์ดมีคุณค่านะครับแล้วก็เป็นฟรีด้วยนะปรากฏว่าบริษัทยังไม่มาอัปโหลดไม่เป็นไรเราสามารถโหวตถูกใจ บูธไหนได้รับการถูกใจเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะ ให้รางวัลไม่ใช่ถ้าเป็นของหน่วยงานเราก็อาจจะคนที่มาลงโหวตบูธนั้นที่ชนะเนี่ยจะได้โอกาส ในเรื่องของการ ได้รางวัลนะครับ กลับมายังมุมมอง360องศาก็กลับมาที่ภาพรวมนะครับ โอเคนะกลับมาที่ Smart เข้าชมงานใหม่นะครับก็กลับมาที่หน้าเดิมเลยนะครับ Direction จะไม่งงนะครับ ถ้าเกิดเข้าไปแล้วเราอยากเห็นแผนที่งานภาพรวมก็คลิกตรงแผนที่นี้ได้นะครับเมื่อบูธเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ผมลองเข้าไปที่ SCG นะครับ มันก็จะมีไอคอนคือเมื่อกี้ Document นะฮะ โฆษณา1โฆษณา2โฆษณา3มาดูวิดีโอกัน เพราะฉะนั้น ทางเราก็ต้องเตรียมคลิปวิดีโอไว้นะครับ
CPAC พร้อมแล้วที่จะยกระดับการก่อสร้างสู่ Green Construction
เห็นนะฮะ แจ๋วมากนะครับโหวตถูกใจได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะไปลิงก์ไปยัง Facebook ของหน่วยงานนั้นๆเองเพราะฉะนั้น เจ้าของหน่วยงานจะต้องมาลงไอเทม นะครับแต่ละอันแต่ละอันผมดูรูปนี้ก่อนนะครับคลิกเข้าไป รูปจริงจะขยายออกมาเนาะแล้วมันก็เอาไปย่อเป็นโบเหมือน โปสเตอร์จริงๆโอ้ประหยัดกระดาษค่อนข้างมากเลยครับนะคนเข้ามาชม308คนถูกใจ15คนละนะครับสามารถคลิกเข้าไปที่ SCG เว็บไซต์ได้เลยโอ้แจ๋วมากนะครับ สะดวกเลยนะครับเข้าไปที่ Facebook ของเขาก็ได้นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้กลับมาที่ภาพรวมนะครับก็ต้องบอกลูกค้าให้คลิกกลับมาที่ Smart ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ สามารถเข้าไปเทิดพระเกียรติได้นะครับคลิกเข้าไป ครับ แล้วก็กลับมายังมุมมอง นะครับ บูธเทิดพระเกียรติก็คือเขาจะมีการนับจำนวนนะว่ามีคนเข้ามาชมบูธเทิดพระเกียรติจำนวนกี่คนนะครับ สวยงามนะ ทีนี้เราสามารถเข้าดูถ่ายทอดสดได้ด้วย ถ่ายทอดสดก็จะมีการทำ Facebook Live Stream ของแต่ละห้อง Live Stream ผมขอไปที่คลินิกช่างแล้วกันนะครับซึ่ง เข้าไปบ่อยนะครับ เว็บ Facebook คลินิกช่างก็จะมีการถ่ายทอดนะแล้วก็มีการลงรายละเอียดกันนะครับท่านคุ้นเคยอันไหนท่านก็เข้าไปที่ตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับ หรืออาจจะไปที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเลยก็ได้นะครับก็จะ ดูว่ามี Facebook ถ่ายทอดตอนนี้กำลังถ่ายทอดอยู่ครับ สดนะครับ การรักษาจป.นะครับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในเรื่องสถานการณ์โควิด นะฮะโอเคนะครับ ก็สามารถดำเนินการในแนวนี้ได้ live stream อีกส่วนหนึ่งคือเข้าแต่ละห้อง meeting ห้องประชุมย่อยก็จะบอกว่าจะเริ่มกี่โมงถึงกี่โมงแต่ละห้องนะครับ นะเช่นผม จะเข้าไปห้องจป.เมื่อกี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่สัมมนา มันก็จะเปิดตัวซูมให้เราเข้าไปในห้อง นะครับ ก็จะลิงก์ซูมเข้าไป นะฮะ ถ้าเราจะเข้าไป meeting นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าเป็นลักษณะของการออนไลน์เลย ครับ เดี๋ยวผมขอปิดนะครับ Real Time ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ อันต่อมาก็คืออันนี้ก็คือห้องประชุมจบแล้วนะครับ นอกเหนือจากนี้สามารถซักถามข้อมูลผ่านช่องนี้ได้นะครับ add ไลน์เข้าไปถามรายละเอียดได้ก็จะมี ไลน์ bot ไลน์ add bot นะครับช่วยนะ ค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นงาน น่าสนใจนะครับถ้าทำในลักษณะของ virtual นะครับ เราก็เดินเข้าไปชมนิทรรศการได้ นะครับ ปูนซีเมนต์ไทย เข้าไปเมื่อกี้นะครับพอ back กลับมาก็กลับมายังนี้นะครับมันก็จะกลับมาที่ อันเดิมแล้วก็เดินไปดูจุดอื่นนะ เดินให้ทั่วๆนะครับเดินไปทางการประปาหน่อยการไฟฟ้ามาดูบูธการไฟฟ้าหน่อยนะครับ EGAT คลิกเข้าไป เขาก็จะมีบูธ แล้วก็มีลิงก์ สวยงามเลยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นภาพรวมของ virtual exhibition นะครับซึ่งพัฒนาไปไกลแล้วเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับโอเคครับ